ตัวแฟนว่าจังได มาอีกแล้วจ้า คนเก่าคนเดิม วันนี้เราจะมาทำผัดไทยแน่
Hey!
ผัดไทยนะมีเค โอเคบอ
Ja.
ตอนนั้นเนี่ยโพเดี๋ยวจะให้ผัดไทยก่อน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
Skal vi have de her, skal vi have de her på nu, så?
นะจ้านั้นก็เห็นแต่เดี๋ยวนี้ที่ไหม เออเอามาเอากุ้งมาใส่ก่อน
Det her altså. Og det her?
เดี๋ยวนิดนึงต้องใส่ พริก
Lidt mere nu.
เดี๋ยวมาจากนั้น โอ้ยพี่น้องก็จะผัดไทย เออพระเจ้า กระเทียมกับหอมเราผัดไปแล้วเดี๋ยวพี่น้องเออผัดไปแล้วนะไม่เค ทำกันเองผมอาจจะยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงเด้อพี่น้องวันนี้ไม่ได้ทำขาย ผมอาจจะยุ่งเหยิงเด้อถ้าทำของขายต้องเก็บนั้นให้เรียบร้อยผมเจ๋งพี่น้องนี่ทำกินเองนะอ่ะไม่เค
Ja.
โอเคบ่เนี่ยก็จะเฮ็ดผัดไทยเดี๋ยวก็สินั่นมันจะคลิปมันอาจจะบ่ค่อยเฮ็ดยาวปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่าโทรศัพท์มันเสียเพิ่งจะไปทำโทรศัพท์ใหม่มาแล้วคิดว่ามันคงจะดีเด้อคลิปนี้นะเดี๋ยวจะได้เห็นอีกาดำต่อไปนะจ๊ะ
Godt klar på. Er der noget galt? Er der,
มีแค่
er der noget galt?
มี มีมีแค่ว่าโอ๊ยอีนี่ว่ามากนะเดี๋ยวจากนั้น
Hvad?
เดี๋ยวจะเดี๋ยวไปทำสวนเพราะเราเตรียมตัวเราจะ เดินทางไปเที่ยวแล้ว
Er du færdig med dine ting dernede, så er du færdig med det der?
อะไรอีกล่ะโอ้
Derude?
สวนข่อยมาสิแล้วมันทำตลอดนะทำสวนไม่มีเสร็จต้องทำไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เราก็จะใส่น้ำผัดไทย
Lad mig lige få et noget, så skal jeg lige øh, sørge for det her.
ใส่ไปเลย
Jeg skal lige en, en.
ใส่ เท่าที่เราจะกิน ทำใส่ตามใจ ใส่เท่านั้นไม่น้อง ผัดไทยใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะครึ่งเด้อพี่น้องเลย ก็สีนั่นเอง เห็นด้วย สีอาจจะไม่สดใสเท่าไหร่ ใส่สีมันเป็นสีน้อยๆหนึ่งพี่น้อง ใส่เป็นสีนะ แต่ซีอิ๊วขาวมันเป็นสีดำๆนิดนึง ให้มันดำนิดนึงพี่น้อง อืมพอมันร้อนแล้ว เราก็จะใส่กุ้งเลยเด้อพี่น้อง อันนี้เราคือใส่เราใส่ผักคะน้าได้ผักคะน้า คะน้ากับคะน้าในสวนได้พี่น้อง เราใส่คะน้าเออ ใส่คะน้า ตอนแรกว่าจะเจียวไข่ปลาเจียวเราขี้ข้านเปิดตู้เย็น อ้าวมี แล้วเราก็จะใส่กุ้งเลยนะจ๊ะ จะบังเด้อพี่น้องทัก
De der to, de ryger ud, de her. Prøv at se.
จริงๆใส่ถั่วงอกบ่มักใส่ถั่วงอก
Så de her kommer ud. Ikke?
เป็นต้นหอมแล้วก็ของของที่เราทำนี่คือของจากสวนทั้งนั้นนะจ๊ะ ของในสวนทั้งนั้นเลยพี่น้อง ของในสวนทั้งนั้นเลย เราก็จะใส่กุ้งไปเพราะกุ้งมันสุกเร็วอยู่แล้ว มือจับแล้วนะจ๊ะมือจับเลยทำกินเอง ทำเองกินเองนักเลงพอ ใช่ล่ะ ตะหลิวข่อยไปใส่หมด พ่อใหญ่นี่ล่างก็เก็บไปทัวเด้พี่น้องวันนี้ก็หาบ่เจอเด้ คนเก็บมันก็เลยหาบ่ค่อยเจอเด้พี่น้องเห็นไหมเนี่ย เริ่มสวยแล้วสีสันเริ่มสวยแล้ว สองนาทีแล้วสามนาทีข่อยปิดเลยเด้พี่น้อง เจ้าไปเห็นผัดไทยข่อยเด้สามนาทีข่อยปิดคลิปเลยเด้ โอเคนะจ๊ะ ผัดไทยวันนี้ก็เอาประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวให้จบคลิปตอนตอนผัดไทยสวยๆตรงนี้นะคะแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ